สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดทำใบเสร็จรับเงินนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกรานะคะ ใบเสร็จรับเงินเพื่อชำระ INVOICE เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง จากบริษัท เมเบลนะคะ โอนเงินเข้าจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขานครปฐม ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าเก้า รับชำระเต็มจำนวนนะคะ เข้ามาในระบบแล้ว เราจะกดเข้าระบบลูกหนี้นะคะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้าหรือ อาร์ ไอ นะคะ ใบเสร็จรับเงินจะเป็นของสำนักงานใหญ่นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ เข้ามาแล้วจะมี จะมีใบเสร็จรับเงินอยู่หนึ่งรายการแล้วนะคะ เราจะเพิ่มค่ะ กด เอฟ สาม ค่ะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้นะคะ เราจะมาใส่วันที่เอกสาร เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม ห้าเก้า ลูกค้ารหัสใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เป็นบริษัทเมเบลนะคะ กดเลือกค่ะ นี้เราใส่จุดและกด Enter นะคะ เลือก เอส แอล กดเลือกนะคะ เลขที่เราใส่จุดและกด Enter นะคะ จะพบว่ามีรายการอยู่หนึ่งรายการนะคะ กดปุ่มเลือกค่ะ นี่นะคะ หลังจากเราทำเสร็จ บันทึกใบเสร็จรับเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปรายการรับค่ะ ตรงชนิดใส่จุดและกด Enter นะคะ ประเภทเอกสารนะคะ ใส่จุดและกด Enter ค่ะ ในที่นี้จะเป็นประเภท ที อาร์ ดี นะคะ ฝากโดยการโอนเงินนะคะ กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คเราไม่รู้นะคะ เราเว้นว่างไว้ วันที่ทำเช็ค วันที่รับเช็คนะคะ จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะคะ ส่วนวันที่รับเช็คเป็นวันที่ หนึ่ง สอง นะคะ ของบริษัทเนเบล ในที่นี้จำนวนเงินที่เราได้รับมาเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ สมุดเงินฝากเราใช้จุดและกด Enter ค่ะ จะพบว่าจะมีสมุดเงินฝากธนาคารอยู่สองเล่มนะคะ เราจะเลือกเล่มที่เป็นออมทรัพย์นะคะ กดเลือกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วกด เอฟ สิบ นะคะ เราจะบันทึกอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราได้รับเช็คมา ใส่จุดและกด Enter นะคะ เช็คนี้จะเป็นเช็คฝากจากธนาคารอื่นนะคะ เลือก ซี แอล เช็คฝากธนาคารอื่นค่ะ กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คนะคะ เป็น แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ วันที่เราไม่สามารถรู้นะคะ วันที่รับเช็คนะคะ เราจะมาใส่วันที่ตรงนี้นะคะ เป็นวันที่หนึ่งศูนย์สองห้าเก้านะคะเรามาใส่รหัสธนาคารของเช็คนะคะ เป็นกสิกรนะคะ เอ้ย เป็นไทยพาณิชย์นะคะ เลือกค่ะ สาขาเป็นสาขานครปฐมนะคะ เราจะเห็นว่ายอดที่เหลืออยู่นะคะ เป็น หกหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ เราจะใส่สมุดฝาก อ๋อ เราไม่ต้องใส่ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเรากดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เช็คอีกครั้งนะคะ จะพบว่าในแยกประเภทนะคะ จะรันเลขเลขรหัสบัญชีให้เรานะคะ และสองข้างจะต้องเท่ากันค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ เราตอบ no นะคะ Escape ออกค่ะ จะพบว่ามีรายการค้าอยู่สองรายการแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ